หลังเขมรยอมยกธงขาวขอหยุดยิง4 ทุ่มคืนนี้ แต่งานนี้อาเซียนนั่งเงียบกริบ เจอสีหศักดิ์ประกาศลั่นไม่หยุดจะยิงต่อให้จบ พร้อมไล่ให้ไปคุยกันเอง ไทยเขมรในที่ประชุม GBC ในวันที่ 24 ธันวานี้ โดยไม่มีคนกลาง แล้วมาดูกันว่าจะกล้าอีกไหม โดยก็รายงานออกมาแล้วนะครับสำหรับการสรุปการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันนี้ ที่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่การประชุมเพื่อให้ไทยมาประนีประนอมนะจ๊ะน้องเหมนแต่มันคือการเชือดไก่ให้ลิงดูบนโต๊ะเจรจาระดับสากลกันเลย เพราะเมื่อกัมพูชาที่เคยปากเก่งและลอบกัดไทยมาตลอด กลับต้องเดินคอตกเข้าสู่ที่ประชุม พร้อมข้อเสนอที่แสดงถึงความจนตรอกอย่างที่สุด นั่นคือการขอให้มีการหยุดยิงโดยทันทีในเวลา4 ทุ่มของคืนวันที่ 22 ธันวาคมนี้ แต่ฝันกลางวันของกัมพูชาต้องสลายไปในพริบตา เมื่อสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ทุบโต๊ะสวนแหลกกลางที่ประชุมอาเซียน ด้วยคำพูดที่ทำให้กัมพูชาหน้าชาไปถึงพนมเปญว่าไทยไม่รับข้อเสนอหยุดยิงลอยๆ และการหยุดยิงไม่ได้มาด้วยการประกาศ นี่คือการตบหน้าทางการทูตครั้งใหญ่ที่สุด เพราะไทยรู้ทันเหลี่ยมจัดของกัมพูชาว่าการขอหยุดยิง4 ทุ่มคืนนี้ มันคือมุกตื้นๆ เพื่อหาทางรอดให้ทหารตัวเอง ที่กำลังโดนกองทัพไทยบดขยี้อย่างหนักในสนามรบ ที่น่าสนใจที่สุดคือท่าทีของอาเซียน ที่กัมพูชาพยายามไปอ้อนวอนให้ช่วยกดดันไทย แต่ผลที่ออกมาคือความเงียบกริบ สมาชิกอาเซียนนั่งนิ่งปล่อยให้ไทยเป็นคนคุมเกมเจรจาแต่เพียงผู้เดียว เพราะทุกคนเห็นพ้องว่าความไว้เนื้อเชื่อใจ มันถูกกัมพูชาทำลายจนป่นปี้ไปหมดแล้ว นายสีหศักดิ์แฉกลางวงประชุมว่าในขณะที่ไทยปรารถนาดี และช่วยฟื้นฟูสันติภาพให้กัมพูชามาตลอด แต่สิ่งที่ไทยได้รับกลับมา คือการที่กัมพูชาพยายามแทงข้างหลังด้วยการนำเรื่องไปฟ้องสหประชาชาติ และที่เลวร้ายที่สุด คือการปล่อยเทปบันทึกเสียงการหารือลับเพื่อบั่นทอนรัฐบาลไทย นี่คือพฤติกรรมของมิตรคิดคดที่อาเซียนเองก็รับไม่ได้ ประเด็นดราม่าสายดาร์กที่ทำให้นายสีหศักดิ์เดือดจัดกลางที่ประชุม คือเรื่องของทุ่นระเบิดสังหารที่เขมรวางไว้ลอดกัดทหารไทย นายสีหศักดิ์ประกาศกร้าวว่าทุ่นระเบิดไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุข้างถนน แต่มันคือความตั้งใจสังหาร ทหารไทยต้องสังเวยขาขาดไปแล้วถึง 6 ราย และที่ตบหน้าไทยแรงที่สุดคือ หลังจากลงนามอภิปรายไม่ตกลงกันที่กัวลาลัมเปอร์ไปแล้ว ทหารไทยยังต้องขาขาดเป็นรายที่ 7 นี่หรือคือความจริงใจ ปากบอกอยากหยุดยิง แต่ใต้ดินยังวางกับดักนรกไว้ฆ่าคนไทย แล้วใครจะไปเชื่อหน้าคุณ ไทยจึงยื่นคำขาดกลางที่ประชุมว่าจะไม่มีการหยุดยิงจนกว่าจะคุยกันรู้เรื่องในระดับทหาร และไทยเสนอให้ไปคุยกันเองแบบทวิภาคี ในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ที่จังหวัดจันทบุรี ภายใต้กรอบ GBC โดยไม่มีคนกลางหรือประเทศที่ 3 มายุ่งเกี่ยว นี่คือยุทธศาสตร์การรุกฆาตทางการทูต เพราะไทยต้องการบีบให้กัมพูชาต้องเผชิญหน้ากับความจริงเรื่อง 4 ข้อตกลงสำคัญ ทั้งการลดกำลังทหาร การกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ การจัดการเรื่องรุกล้ำ และที่สำคัญที่สุดคือต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดทุกจุดที่คุณวางไว้
โดยเราก็สรุปง่ายๆได้ว่าจากผลการประชุมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกรณีพิเศษ ปัญหาไทยกัมพูชา โดยนายสีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศออกมาแถลงด้วยตัวเอง 1. กัมพูชาเสนอหยุดยิงโดยทันทีคืนนี้ 4 ทุ่ม แต่โดนไทยปฏิเสธ 2. ไทยเสนอประชุมทวิภาคีระหว่าง 2 ประเทศ โดยไม่มีประเทศที่ 3 มาเป็นตัวกลางวันที่ 24 ธันวาคมนี้แทน สรุปง่ายๆ กองทัพไทยลุยต่อ 24 ธันวาคมนี้ค่อยจัดประชุมนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขณะที่ทางฝั่งรัฐบาลไทย นายกอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาตอกย้ำความเด็ดขาดนี้ โดยยืนยันว่ากองทัพไทยกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถ และทุ่มเทเสีย